สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วกับผมตนนท์คนปั้นข้าว วันนี้จะมาพาไปดูวิธีการทำแคลิฟอร์เนียโรมากิหรือมากิโร เออจะโรมากิหรือมากิโร นั่นแหละ เรียกอะไรสักอย่างนั่นแหละ โรมากิแล้วกัน ที่ร้าน เอ็น เอ็น Sushi ก็เป็นร้านของตนนท์เองนั่นแหละนี่อยู่ข้างหลังเนี่ย บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองแม่ค้าก็เริ่มมาตั้งแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่ค่อยมีคนเดินเท่าไหร่ มันร้อน เนี่ยร้านอยู่ข้างหลังโคมไฟสีแดง พนักงานของเราก็เริ่มขึ้นหน้าแล้วแหละ พอที่จะมีคนเดินแล้วล่ะ เผื่อวันนี้จะพาไปดูวิธีการทำ เผื่อพี่ๆน้องๆบางคนอาจจะ กิน แต่ไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไง มีวิธีการทำยังไง เผื่อทำกินเอง ทำให้ลูกกินที่บ้าน ทำให้แฟนกินที่บ้าน หรือทำขายก็ได้ ไปดูวิธีการทำกันเลย วันนี้พูดฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกใส่แมสด้วย แต่นนก็ร้อนมากเลยตอนนี้บ่ายสองโอ้ พูดเยอะทำไมวะเนี่ย พร้อมยังโรมากิอ่ะ ฮะ เดี๋ยวปรับมุมกล้องก่อนไปดูเหอะ วิธีการทำ เลย แวบมาถึงแล้วที่ร้านของตนนท์ นี่พนักงานทำของเรา เดี๋ยวสิ นี่วิธีการทำโรมากิของเราที่ร้าน ของตนนท์เอง ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มมาแล้วแหละ วิธีการแรก น้ำสลาย เอาข้าว
สลายวางนะคะ ข้าว
อ่ะพากไป ฟังคนทำแล้วกัน
ฟูข้าวให้ชิดขอบนะคะ ขอบสลายเลยนะ แต่ถ้าเป็นมากิ เพื่อนๆไม่ต้องฟูข้าวให้มันเต็มมากนะ ไม่ต้องให้มันหนามากเด้อ เดี๋ยวมันเวลาม้วนไปมันจะม้วนไม่ไม่นี่มันจะใหญ่เกิน
อ่ะแม่ค้าอาจจะเร็วหน่อยนะ
เกลี่ยให้ เสมอเสมอกันนะคะ มากิจะแตกต่างกับแคลิฟอร์เนียโรลทั่วไปตรงที่ว่าข้าวจะอยู่ด้านใน เดี๋ยว
นี่มาดูวิธีการทำกัน เพื่อทำกินที่บ้าน
ใส่แตงกวาที่เราเตรียมไว้
อ่ะพูดดังๆหน่อยครับ พูดดังๆหน่อย
ไข่หวาน
จะได้รู้ว่าใส่อะไร ใส่อะไรก็ได้ครับตามใจแล้วที่เราอยากจะใส่ ไม่มีตายตัวครับ
ปูอัด ยำสาหร่ายนะคะ เลือกเอาที่มันเส้นเส้นใหญ่ๆอ่ะ ที่เราใช้งานยากอ่ะ
นี่ยำสลายที่เตรียมมา ที่สำหรับขึ้นหน้านั่นแหละก็นำมาใส่ ต่อไปใส่อะไรครับ
ไข่กุ้ง
ไข่กุ้ง ใส่เยอะๆเลย
แต่ถ้าสีแดงมันจะตัดสวยกว่านี้นะ พอดีวันนี้สีแดงหมด
ใส่สีอะไรก็ได้ครับ ตามใจชอบเลย
มายองเนสนะคะ ให้เหลือพื้นที่ตรงนี้ไว้นะ จับเลย แล้วก็ม้วนให้มันเข้าทรงมันหน่อย
บ่ายสองกว่าๆเกือบบ่ายสามนั่นแหละ คนก็เริ่มเดินแล้วแหละ เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ทำง่ายๆ ก็มาตัดใช่ไหม
ตัดเอาหัวมันออก แล้วแต่นะคะ บางคนก็ไม่ต้องเอาออก
อืม เขาเรียกอะไรนะ
มากิ
มากิโล นิโลมากิ เรียกอะไรก็ได้ครับ อืม สลายของข้าว ข้าวของสลาย เหมือนกันเนี่ย ตัวเดียวกัน นี่ บางคนก็เคยกินแต่ไม่รู้ว่าเขาทำยังไง วันนี้จะพามาดูวิธีการทำ เคยอยากทำกินเองบ้าง ที่บ้าน ทำขายก็ได้ ว้าบ เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ นี่
ถ้าใส่สีแดงจะตัดสวยกว่านี้นะ อันนี้เราใส่สีส้ม
อืม
มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
นี่โรต่างๆ ไอ้ตัวนี้คือ งา ลูกค้าก็เริ่มมาแล้วแหละ
เปิดฝาให้ลูกค้าหน่อย
เริ่มทยอยกันมาแล้วแหละ มีทางร้านเราเอง
ของแถมลดแล้วนะคะ ลูกค้า เหลือสิบแถมหนึ่งนะคะ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว นี่วิธีนี่คนทำ
เอานะให้หนูหน่อย
นี่เห็นไหมลูกค้ามาปุ๊บเอานี้ปั๊บ ว้าบก็ไปก่อนนะครับวันนี้
ตามไหม ติดตามใน YouTube อุ้ยน่ารักจังเลย
แน่เห็นไหมลูกค้าบอกว่าติดตามใน YouTube ด้วย แถมอีกแถม มีลูกค้าติดตามด้วยแถมไป แน่พ่อค้าเริ่มทยอยกันมาแล้ว นี่บรรยากาศในร้านเรา ช่องตนนคนปั้นข้าววันนี้ก็ มาบอกวิธีการทำโลมากิ วันนี้ก็เหมือนเดิมไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ แค่นี้นะ บ๊ายบาย คลิปหน้าชมกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ